มามื้อนี้ ข่อยมาแต่เลิกโรงเรียนข่อยสิมาฮดผักช่วยแม่ นะ
น้ำมึงเด้อ <laughs> น้ำมึงเด้อ มาสิจ๊ะ
ผักสวนครัว
น้ำก่อน
เฮ้ยไปตั้งเอาอยู่น้องคุณไร น้องไปหายแล้วหิวมาเลย โอ้เทเป็นยังบ่ฮะ
เด้ออย่าเทอย่าสั่น
เอามา ก็ไปได้ลงไปน้ำลงผักอะไร
หัวปูรุด
น้องก็บ่ใกล้ได้ดิ น้องไกลๆ
เก่งกันมาจ้ะ
เออ
ทดลองงานเขาบอก
นี่ตัว อ่ะไอ้ก็ดิอันนี้เบียร์ผักสลัด กำลังขึ้น สิทาอันนี้กำลังสิบงเพิ่น
เอาเคยพบฟังหน่อย
ตรงไหน
นี่
ตรงไหน
เตรียมแปลงไว้เลย
ทำไมเขาเลือกก้อนหรอ
เขาเอ้ยข้อนโต คนมาแต่กรุงเทพนี่ดิ
มีความสั่น
มามื้อแรกก็ทดลองเลย <laughs> มาหดผักเพิ่นสะอ่อนผัก
พอแล้วเหรอแล้วละ
พอแล้วล่ะ มาซ้ำไง
ไปทำ
ผักหอมหอมเพชรตัวนะ มักเพชร ไปคืนแล้วนะ แตงละหรือมักแตงกวาเนาะ คนไทยเขาเอิ้นแตงละแต่คนตั้งลาวเขาเอิ้นแตงกวา อันนี้สิปลูกมังโม่ กำลังอันเอาปุ๋ยเอาดินลง สิปลูกแตงโมตัวนี้ อันนี้สาลี่ กำลังขึ้น บ่ หดแหละเช้านี้ สาลีหดมื้อเช้านี้บ่ได้หด หดแต่ผัก
แตกเลยบ่ได้ซอยนี่ โอ้ย คนดูเนาะ เดี๋ยวเทื่อมึงเคยเห็นซอยนะ โอ้ย บางคนจะย่างเราง่วงเป็นลมละ